อืม เห็นไหม เขาเรียกว่าฟูทุกอนู นี่เป็นไง พองฟูกรอบค่ะ อืม แล้วก็เดี๋ยวกันจะหักให้ดู นี่เลยค่ะ ดูนะคะ อืม หมูกรอบในแบบฉบับของการนะ แคบหมูกรอบ เป็นแบบว่ากรอบชิ้นต่อชิ้น มันจะคล้ายๆหมูกรอบ มันก็จะเป็นญาติๆมันเป็นในเครือเดียวกันนะ ค่ะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากเลยจ้า ก่อนอื่นนะ ให้เตรียมหมูสามชั้นเลยค่ะ ทั้งหนังแบบนี้เลย ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ของการเตรียมไว้วันนี้หนึ่งกิโลกรัมค่ะ ก่อนที่จะไปทำแคบหมูกรอบกันนะคะ การก็จะเอาหมูอะค่ะ ค่ะ เอามาต้มก่อนการก็จะใส่ซีอิ๊วขาวจ้าลงไปค่ะ ค่ะ รอให้น้ำเดือดสักเล็กน้อยเนาะ ใส่เกลือจักหน่อย นี่ใส่เกลือนิดนึงนิดหน่อยค่ะ อยากจะให้หมูว่ามันมีความแบบกรอบๆไม่แข็งอะ่ะ การจะต้มหมูให้สุกเลยนะ นี่ ต้มสามชั้นให้สุกเลยจ้า บอกเลยค่ะทำเก็บไว้แล้วก็ตำส้มตรงส้มตำมากินนะบอกเพลินมากเลยค่ะ ประมาณนี้จ้าการก็จะต้มไปนะคะ ให้หมูสุกทั้งชิ้นเลย สุกเอาชนิดที่แบบว่ากินได้อะอืมจ้า นี่นะคะ การก็ต้มหมูมาสุกแล้วค่ะ หนังหมูมีความนิ่มแล้วอ่ะ กินได้แล้ว <laughs> นี่ การบอกเลยตอนช่วงที่การหั่นอะจะรอดกันไหม <laughs> แค่ให้ว่ามันมีความสุกมีความเคี้ยวง่ายอ่าไม่ต้องให้ถึงกับบอกว่ามันเปื่อยยุ่ยจนเกินไปนะคะ ค่ะ ไปค่ะทำขั้นตอนต่อไปกันจ้า จ้า นี่นะคะ หลังจากที่การเอาหมูขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ การก็จะไปหั่นนะ นี่ เวลาการหั่นนะคะ การก็จะหั่นให้หนังมันเป็นแบบนี้ แล้วก็ชิ้นหมูคือประมาณนี้นะคะ อ่า แหม ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่ดวงค่ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวการจะมาหมักให้หมูกรอบอะค่ะ มันมีรสชาติสักหน่อยนึงนะ ของการใส่เกลือค่ะ ลงไปนิดนึง น้ำส้มสายชูค่ะ สักประมาณสองช้อน เคล้าให้เกลือละลาย เสร็จแล้วทีนี้ใคร มีหม้อหัวร้อนใส่หม้อหัวร้อนได้ ใครมีหม้อทอดไร้น้ำมันใส่หม้อทอดไร้น้ำมันได้ ใครไม่มีแดดจัดๆเอาไปตากแดดเลยค่ะ วันนี้การก็จะเอาไปตากแดดค่ะ นะอยากได้กลิ่นหอมๆของพริกไทยอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็สามารถใส่ได้พริกไทยป่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็หมักแค่ว่าให้พอมีรสชาติ หรือใครจะไม่ปรุงอะไรเลยก็ได้ ขยำขยำเขาหน่อยเนาะเสร็จแล้วเราก็ เอาวางในกระชอนในที่ตากในอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เอาไปตากแดด ตากแดดจัดๆอ่ะแล้วก็คอยกลับพลิกด้าน อืม ประมาณนี้ค่ะ นี่เราก็จะได้ อ่า หมูสามชั้นค่ะ เอาไปตากแดด แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาแปลงร่างเป็นแคบหมูสามชั้นแบบกรอบๆเนาะ จ้ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็เอาไปตากแดดก่อนค่ะ หมูกรอบของกานค่ะ นี่ก็จะได้ลักษณะแห้งๆแบบนี้นะอันนี้หนึ่งกิโลนะ เหลือเท่านี้เองค่ะ <laughs> นะ พอเวลาเขาขายหมูกรอบกันนะแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยมือโดนกระทะร้อน <laughs> แล้วได้น้อยอ่ะเออหรือราคาแพงอย่าไปว่าเขานะ นี่เลยค่ะ ขนาดหนึ่งกิโลนะคะ หดเหลือเท่านี้เอง ดูเหมือนไม่น่าจะพอกินนะ <laughs> ค่ะ ทีนี้ได้เวลาทอดหมูกรอบกันแล้วค่ะ ค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน เสร็จแล้วให้เพื่อนๆนะคะ หาเป็นกระชอนตะแกรงน้ำมันต้องร้อนจัดๆ นี่กานก็จะเรียงหมูใส่กระชอนแบบนี้นะ ค่ะ น้ำมันร้อนๆแบบนี้นะ เราลองเอาน้ำมันตักขึ้นมาราด ค่ะ น้ำมันร้อนเราก็จะเอากระชอนเนี่ยค่ะ จุ่มลงไป ในน้ำมัน เทลงไปแบบนี้เลยค่ะ ทอดน้ำมันร้อนๆนะ นี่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 เห็นหนังพองขึ้นมาแล้ว นี่ไม่ต้องวางแล้วบนกระชงกระชอน <laughs> ให้น้ำมันร้อนได้ที่เลยนะ นี่ค่ะ หนังมันก็จะพองฟูขึ้นมาแบบนี้เลยโอ้ยน้ำมันต้องร้อนจัดๆเลยค่ะ เห็นหนังพองๆฟูๆแบบนี้เลย โอ้ยอุ่นใจแล้วค่ะ อ่า การทำได้ทุกคนก็ทำตามได้แน่นอนค่ะ นะ นี่ แคบหมูกรอบนะคะ หนังพองฟูเลยค่ะ อืม เห็นไหม เขาเรียกว่าฟูทุกอนู คือใดๆนั้นคือต้องตากให้แห้งจริงๆ ค่ะ ตากแบบยาวๆ เป็นเมนูแบบใจเย็นน่ะ อ่า แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่ง พอเวลาทำทำครั้งละเยอะๆ <laughs> สามารถเก็บเอาไว้ได้นะ เอามาทยอยทอดแบบนี้ได้ค่ะ หรือเราจะทอดเก็บไว้ก็ได้ นี่เลย เราไม่ต้องไปซื้อเขากินนะ ค่ะ <laughs> ไม่ต้องไปซื้อเขากิน มีโอกาส มีเวลาค่ะ ลองทำกันดูนะคะ นี่ มาเลยทีนี้นะ ผัดหมี่ อ่า คนยากแบบที่การเคยทำนะ หรือจะเป็นส้มตรงส้มตำ โอ้ย เอามากินคู่ได้หมดเลยค่ะ เราสามารถทอดแบบนี้แล้วก็เก็บใส่ถุง อืม กินได้นานเลย นี่เลยจ้า การจะใช้ไฟแรงในการทอด อ่า ความเหลือง ความกรอบขึ้นอยู่แต่ความพอใจแล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะกระเด็น เพราะว่าเขาไม่กระเด็นเลย ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ หนังหมูของการกรอบแล้ว ตักขึ้นจ้า ตักน้ำมันร้อนๆเนาะ มันจะได้ไม่ไม่อมน้ำมัน นี่ค่ะ เดี๋ยวการทอดต่อให้หมดนะ นี่ก็จะได้แบบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวการจะมาให้ดูแคปหมูกรอบฟูของการนะ นี่เลยค่ะ มันก็จะมีความฟูๆแบบนี้ ชิ้นนี้น่ากินมากเลยกันจอง ไม่แข็งนะ แล้วมันจะมีความกรอบความฟู เดี๋ยวการจะให้ดูค่ะ ความความฟังเสียงฟังเสียง นี่ค่ะ ไม่ใช่ เอ เอส เอ็ม อาร์ นี่เป็นไง พองฟูกรอบค่ะ บอกเลยค่ะ อ่า หลายๆคนทำแล้วพอเวลาทอดถึงขั้นตอนการทอดเนี่ยหนังมันไม่พองไม่ฟู ลองทำแบบของการดูนะ เอาน้ำมันตักราดก่อน เนี่ย ฟังเสียงค่ะ มันจะฟูกรอบแบบว่าทำแล้วมันจะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวไง อืม อืม แล้วก็เดี๋ยวกันจะหักให้ดู นี่เลยค่ะ ดูนะคะ อืม เดี๋ยวก็จะกรอบกรอบแบบที่การเจียวแคบหมูเลย อืม นี่นะคะ เนื้อหมูมันก็จะเคี้ยวง่าย ประมาณนี้จ้า ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากค่ะ